สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เริ่มมาจากที่แม่ไปเดินซื้ออาหารปลาค่ะ ก็ไปเจอกับเจ้าน้องปูน้อยเนี่ยนะคะ น้องปูชื่อว่าน้องปูแสมก้ามแดงค่ะ เราก็เลยซื้อมาให้ลูกเลี้ยงในช่วงปิดเทอมกันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาทำกิจกรรมเวลาว่าง ตอนวันปิดเทอมกันค่ะ วันนี้หนูจะเลี้ยงปูนะคะ ปูที่เราจะเลี้ยงนั่นก็คือปูแสมก้ามแดงค่ะ ตัวสีดำแล้วก็ก้ามสีแดงนะคะ วัสดุที่เราใช้นั่นก็คือ ช้อนตักปูค่ะ แล้วก็ก้อนหินนะคะ แล้วก็มีปอกเปลือกหอยค่ะ เราจะใช้แก้วที่บิ่นแล้วนะคะ เราจะใช้ของรียูสค่ะ แก้วนี่คือแก้วที่บิ่นแล้วนะคะ แม่หนูเคยเอาไปปลูกต้นกระบองเพชรและสามารถใช้ตกแต่งตู้ปูได้ค่ะ และนี่ก็ฝาขวดน้ำนะคะ เราสามารถเอาไปใช้เป็นถาดชามอาหารให้ปูได้ค่ะ อันนี้ก็ทรายนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มลงมือจัดตู้ปูกันเลยค่ะ ไปลุยกันเลยค่ะ
ขั้นตอนนี้นะคะก็ช่วยลูกหยิบจับอุปกรณ์นิดหน่อยนะคะเพื่อป้องกันการเลอะเทอะค่ะ
อย่างแรกที่เราใช้เราจะตักทราย ลงไปในตู้ก่อนนะคะ หนูตื่นเต้นมากเลยค่ะ ตื่นเต้นมากจริงๆ เราจะใส่ทรายไป ใส่ไปให้เหมือนชายหาดเลยค่ะแล้วเราจะมีน้ำอยู่ข้างในแล้วค่ะ
ใส่ด้านเดียว
ใส่อีก เราจะใส่ทรายไปอีกด้านหนึ่งนะคะ ใส่ไปเยอะๆเลยค่ะ ตื่นเต้นจัง อีกร้อยค่ะ โอ้ ใส่ทรายไปเยอะนะคะ นี่ค่ะ เยอะมากมากมาก ตุ้ม ตุ้ม ใส่ทรายไปหมดนี่เลยค่ะ ตาพิมพ์ตักนั่นค่ะ โอ้โห โอ้โห
อ่ะพอแล้ว
พอแล้วค่ะ เราแค่แบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะตกแต่งด้วยเปลือกหอยนะคะ
เดี๋ยวข้าวใส่ทีหลัง
เดี๋ยวข้าวใส่ทีหลังค่ะ
ตกแต่งหอยก็ต้องหยิบเปลือกหอยด้วยลูก
เราจะตกแต่งด้วยหินก่อน เราจะตกแต่งด้วยหินและเปลือกหอยให้ดูสวยงาม สวยงามมากค่ะเป็นเปลือกหอยที่หนูเก็บมาจากทะเลจริงๆเลยค่ะเอาไปหัวหินตึ๊บ เปลือกหอยสวยๆทั้งนั้นสวยงามมากจ้ะตึ้มแล้วเราจะตกแต่งด้วยหินด้วย เจ้าปูน้อยหายไปไหนปูเนี่ย แล้วมันออกมายังไง เอาเปลือกหอยสวยๆ อ้าวสวยจัง เปลือกหอยปูก็ชอบเปลือกหอยปูต้องมีเปลือกหอย ไปล้ม เคมีไม่ดี เรียบร้อย ก็เสร็จ เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะเราตกแต่งตู้ปูเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเทปูลงไปในตู้กันค่ะ จึ๊บ อึ๊บ มาเร็วเจ้าปูน้อย เร็วเข้า รีบออกมาเร็วตุ้มลงไปสไลเดอร์เลย ต่อไปเราก็จะเติมน้ำให้เท่าระดับของตัวปูนะคะ
เทด้านนู้นเทด้านนู้น
ที่แบบนี้
เทไปเลย เทไปอีก เทอีก อ้าว
เรียบร้อยค่ะ และเดี๋ยวเราเอา อาหารปูใส่ลงไปเลยค่ะ ตายเอาอาหารใส่ตรงไหนดีเนี่ย
ขยับได้ไหมลูก
อาหารอยู่ตรงนี้นะจ๊ะคุณปูน้อยน่ารักจัง เสร็จแล้วค่ะตู้ปูของหนูแล้วพบกันใหม่กิจกรรมหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะจุ๊บๆค่ะ
ค่ะเสร็จแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างคะกับผลงานการจัดตู้ปูของเราสองคนแม่ลูกนะคะเลี้ยงน้องปูก็เลี้ยงง่ายๆเลยน้องปูสามารถทานอาหารกุ้งเคฟิชได้แล้วก็มีอาหารปูโดยเฉพาะนะคะสามารถหาซื้อได้ค่ะ ตู้นี้เราจัดเป็นตู้ทรายนะคะเพื่อให้ง่ายกับการทำความสะอาดเด็กๆสามารถทำเองได้ค่ะเพื่อฝึกความรับผิดชอบนะคะแล้วก็ทำให้เด็กๆเนี่ยมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เมตตาต่อสัตว์ค่ะ ที่สำคัญนะคะสนุกสนานเพลิดเพลินเวลาที่เราดูน้องปูเดินดุกดิกดุกดิกไปมาอยู่ในตู้ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันกิจกรรมหน้านะคะสวัสดีค่ะ ปิดท้ายด้วยภาพน้องปูเดินหลบกล้องนะคะแม่หนูเขิน